เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
สิบเจ็ดนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉัน ปรางคณิตบุญเผยจากสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะ ทนายยื่นอุทธรณ์ขอประกันตัว สี่ แกนนำราษฎรค่ะ หลัง แปด แกนนำกปปส.ได้ประกันตัวพ้นคุก ที่ศาลอาญานายนรเศรษฐ์นาหนองตูม ทนายความศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนในฐานะทีมทนายความแกนนำกลุ่มราษฎร เดินทางมายื่นอุทธรณ์ขอประกันตัวนายอานนท์นำพานายพริชชิวารักษ์ นายสมยศพฤกษาเกษมสุข และนายปฏิวัติสาราแย้ม สี่แกนนำและแนวร่วมกลุ่มราษฎรที่ถูกคุมขังในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร หลังถูกยื่นฟ้องคดีชุมนุม สิบเก้า กันยาทวงอำนาจคืนราษฎร ในความผิดตามปอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง มาตรา หนึ่งร้อยสิบหก และข้อหาอื่นๆค่ะ นายนรเศรษฐ์กล่าวว่าการเดินทางมาศาลในวันนี้เพื่อต้องการยื่นอุทธรณ์ขอประกันตัวจำเลยทั้งสี่คนอีกครั้ง โดยการยื่นครั้งนี้เป็นไปตามกฎหมาย โดยตามปกติแล้วการไม่ให้ประกันตัวจำเลยมีสี่ข้อคือ หนึ่ง จำเลยมีพฤติการหลบหนี สอง หลักประกันไม่น่าเชื่อถือ สาม การไม่ให้ประกันเนื่องจากจำเลยจะเข้าไปยุ่งกับพยานหลักฐาน และ สี่ คดีศาลได้พิพากษาถึงที่สุดแล้วแต่สำหรับกรณีจำเลยทั้งสี่คนไม่มีพฤติการหลบหนีทุกคนมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง มีอาชีพชัดเจน และทนายได้ยื่นหลักทรัพย์คนละ สี่แสน บาท โดยมีบุคคลในระดับอดีตอธิการบดีและอดีตคณบดีมหาวิทยาลัยชั้นนำอย่างมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ร่วมยื่นประกันตัว รวมทั้งคดีนี้หลักฐานหรือสำนวนอยู่ที่พนักงานสอบสวน ซึ่งเป็นพนักงานตำรวจ จำเลยทั้งสี่ไม่มีโอกาสเข้าไปยุ่งเกี่ยวอยู่แล้ว และคดีศาลยังไม่พิพากษาถึงที่สุด จำเลยควรได้โอกาสปล่อยตัวชั่วคราว นายนรเศรษฐ์มองว่ากรณีที่ศาลอุทธรณ์อนุญาตให้ประกันตัว แปด อดีตแกนนำกปปส.นั้น เป็นบรรทัดฐานที่ดีให้กับคดีทางการเมืองอื่นๆ เพิ่งได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว แต่เมื่อนำมาเปรียบเทียบกับกลุ่มแกนนำราษฎร คดีนี้ศาลชั้นต้นยังไม่ได้พิพากษาว่ามีความผิด จึงทำให้มีความหวังว่าศาลอุทธรณ์จะให้ความเป็นธรรม อนุญาตให้ประกันตัวจำเลยทั้งสี่คนค่ะ ตอนที่คำรณวิทย์เชื่อหนึ่งเดือนปทุมธานีคุมโควิด สิบเก้า ได้จี้รัฐบาลจัดวัคซีนให้เพียงพอกับประชาชนค่ะ ที่ศูนย์อำนวยการป้องกันและควบคุมโรคหรือคอรันทีนบริเวณลานอเนกประสงค์ข้างห้างโลตัสสาขารังสิตอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนายแพทย์รังสรรค์บุตรชาผู้อำนวยการโรงพยาบาลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีพร้อมเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีและทีมบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลประชาธิปัตย์ได้เข้าร่วมประชุมความคืบหน้าการดำเนินการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ของประชาชนชาวจังหวัดปทุมธานีค่ะ บรรยากาศวันที่ สาม มีประชาชนจำนวนมากเดินทางมารอคิวรับการตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า โดยชุดตรวจคัดกรองความเสี่ยงติดโควิด สิบเก้า แบบรวดเร็วหรือ Rapid Test จะทราบผลทันที ส่วนกลุ่มเสี่ยงหรือใกล้ชิดผู้ที่ติดเชื้อต้องตรวจด้วยวิธีการตรวจแบบสวอปค่ะ เก็บตัวอย่างเนื้อเยื่อหลังโพรงจมูกด้วยรถตรวจโรคติดเชื้อชีวนิรภัยพระราชทาน รอผลประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยสรุปจำนวนผู้ที่เข้ารับการตรวจตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีประชาชนเข้ามารับการตรวจ Rapid Test จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ราย ตรวจสวอปจำนวน สองร้อยสิบห้า ราย รวม สามร้อยเก้าสิบสาม ราย ไม่พบรายงานการติดเชื้อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีประชาชนเข้ามารับการตรวจ Rapid Test จำนวน สี่ร้อยหกสิบแปด ราย ตรวจสวอปจำนวน สองร้อยสามสิบเก้า ราย รวม เจ็ดร้อยเจ็ด ราย พบรายงานการติดเชื้อ ห้า ราย ส่งข้อมูลรายงานให้ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ค่ะนอกจากนี้พลตำรวจโทคำรณวิทย์กล่าวว่าตั้งเป้าไว้ไม่เกินหนึ่งเดือนจังหวัดปทุมธานีต้องปลอดเชื้อให้ได้ ขณะที่รัฐบาลจะหาวัคซีนให้เพียงพอกับประชาชนค่ะ ปิดท้ายกันที่อธิบดีกรมทางหลวงเผย หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เริ่มเก็บค่าผ่านทางมอเตอร์เวย์ช่วงพัทยามาบตาพุดจากเดิมที่มีการวิ่งฟรีค่ะ นายสราวุธสงศิวิไลอธิบดีกรมทางหลวงเปิดเผยว่ากรมทางหลวงจะเริ่มเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางบนทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลขเจ็ดในส่วนต่อขยายช่วงพัทยามาบตาพุดตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ทั้งนี้ผู้ที่เดินทางผ่านส่วนต่อขยายช่วงพัทยามาบตาพุดจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมผ่านทางเพิ่มขึ้นเช่นค่าธรรมเนียมผ่านทางสำหรับรถยนต์สี่ล้อจากกรุงเทพถึงมาบตาพุดด่านอู่ตะเภาจากเดิม หนึ่งร้อยห้า บาทเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ บาท หรือจากพัทยาถึงมาบตาพุดด่านอู่ตะเภาจากเดิมวิ่งฟรีจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมผ่านทาง สามสิบ บาทเป็นต้นค่ะสำหรับอัตราค่าธรรมเนียมผ่านทางตลอดเส้นทางบนทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลขเจ็ดสายกรุงเทพบ้านฉางช่วงกรุงเทพชลบุรีพัทยามาบตาพุดตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมเป็นต้นไปแยกตามประเภทยานพาหนะได้ดังนี้รถยนต์สี่ล้ออยู่ที่ สิบ บาทถึง หนึ่งร้อยสามสิบ บาทรถยนต์หกล้อ สิบห้าถึงสองร้อยสิบ บาทและรถยนต์มากกว่าหกล้อขึ้นไป ยี่สิบ บาทถึงสามร้อยห้า บาทโดยผู้ที่เดินทางสามารถเข้าออกได้ทุกด่านอย่างสะดวกรวดเร็วตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ จบการเสนอข่าว สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น